ลูกค้าให้ผมมาส่ง KFC แล้วก็โน้ตไว้ว่าให้เอามาส่งคนที่สนามบอลให้หน่อย ดูว่ามีใครอยู่ที่สนามบอลไหม ครับไม่มีใครอยู่สนามบอลนะครับ ปิดแล้ว
โอเคค่ะพี่แฟนหนูไปเชียร์บอลนี่ตี 1กว่าแล้วยังไม่กลับเลยอะค่ะขอบคุณมากนะคะงั้นของพี่เอาไปกินได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับครับขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยนะคะ
ครับ พ่อบ้านใจกล้าก็ระวังนะเดี๋ยวนี้ไรเดอร์เขาทำได้เยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
รับบทสายลับ สาวจ้างไรเดอร์ส่ง KFC ไปหาแฟน เงียบงันแปลกๆ กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ในขณะนี้ที่มียอดรับชมเป็นจำนวนมาก เมื่อไรเดอร์รายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวลงในบัญชี TikTok ที่ใช้ชื่อว่า VRAP 2000 โพสต์คลิปขณะที่ตนเองไปส่งอาหารให้ลูกค้าที่สนามบอลแห่งหนึ่ง โดยในคลิปเจ้าตัวได้โทรคุยกับลูกค้า บอกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่สนามบอล ปลายสายลูกค้าผู้หญิงตอบกลับมาว่าไม่มีใครอยู่เลยเหรอ แฟนหนูไปเชียร์บอล ตอนนี้ตี 1กว่าแล้วยังไม่กลับ ขอบคุณมากพี่ ส่วนของที่สั่งพี่เอาไปกินได้เลย ขอโทษด้วยนะคะ ต่อมาไรเดอร์ได้เล่าว่า ตอนนี้เวลา 01:46 น.ลูกค้าสั่ง KFC แล้วโน้ตไว้ว่าให้เอามาส่งคนที่สนามบอล ดูว่ามีใครอยู่ที่สนามบอลไหม แต่พอมาถึงสนามบอลปิดแล้ว KFC แล้วก็รับ จบ ลูกค้าจ่ายเงินแล้ว feel แบบให้มาดูผัว แต่มันไม่มีใครอยู่แล้ว เพราะมันดึกแล้ว ถือว่าได้ KFC กลับไปกิน พร้อมกับภารกิจใหญ่หลวง ระดับประเทศของไรเดอร์ Grab พ่อบ้านใจกล้าก็ระวังไว้ เดี๋ยวนี้ไรเดอร์เขาทำได้เยอะหลายหน้าที่ ภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ บางก็บอกว่า feel แบบจ้างให้ไปดูว่าแฟนอยู่สนามบอลไหม โดยค่าจ้างคือ KFC นักสืบไม่ได้มีแค่ตำรวจ ไรเดอร์เป็นได้มากกว่าที่คุณคิด บอกเลยลูกค้าบ้านแตก รับจบทุกงาน เริ่มอยู่ยาก สั่ง KFC บวกค่าส่ง Grab ได้ความจริงถูกกว่านักสืบ อาชีพแตกแขนงไปหลายอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว สุดจริงๆ แห่เดา ตัวแปลก เคลื่อนไหวในบ่อน้ำ ยิ่งซูมยิ่งงง ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ในขณะนี้ จนกลายเป็นไวรัลที่มียอดเข้าชมเป็นจำนวนมาก ภายหลังจากมีผู้ใช้ TikTok บัญชีที่ชื่อว่า SU ได้ออกมาโพสต์คลิป ตัวแปลกเคลื่อนไหวในบ่อน้ำ ยิ่งซูมยิ่งงง พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า มีน้องจริงๆนะ น้องน่ารัก แกรนด์แคนยอน #ชลบุรี ตื่นเต้นกว่าวิวอีก โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวตั้งข้อสงสัย ตัวอะไรโผล่อยู่ในบ่อ มองดีๆแอบคล้ายจระเข้อยู่นะ หรือจะเป็นตัวเงินตัวทอง จนในโลกออนไลน์เกิดการถกเถียงในคอมเมนต์ จนคนในพื้นที่ได้ลงสำรวจ และพบว่าไม่ใช่ไอ้เข้แต่คือตะกรวด ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป จนกลายเป็นคลิปไวรัล โดยชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากในขณะนี้ ต่างแชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไป บางก็เข้ามาคอมเมนต์ น่าจะจระเข้ว่ายแบบนี้น่าจะเป็นอาเฮียค่ะ ถ้าว่ายคล้ายๆวรนุชน่าจะตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ไกลขนาดนี้ยังเห็นได้ชัดเลย น้องไม่กัดครับ น้องไม่มีพิษ ธรรมชาติสุดๆ ลองไปชมกันดูครับ แวบแรกเห็นเป็นนางเงือก วนดูหลายรอบ มองยังไงก็นางเงือก แต่อ่านคอมเมนต์เท่านั้นแหละ อ๋อทันที สำหรับแกรนด์แคนยอนคีรี ที่เที่ยวชลบุรี สถานที่ท่องเที่ยวในชลบุรี ที่เดินทางไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพราะที่แห่งนี้เป็นเหมือนหินเก่าที่ปัจจุบันปิดทำการไปแล้ว แต่ด้วยที่มีวิวความสวยงาม และมีบ่อน้ำที่เขียวมรกต และมีภูเขาที่รายล้อมมากมาย ที่มีความแปลกตา จึงทำให้เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ลุ้นตามจนเหนื่อย หนุ่มแบกทุเรียน หวั่นใจตอนสุดท้าย นับว่าเป็นอีกกระแสในโลกออนไลน์ เป็นที่รู้กันว่าในช่วงเวลานี้ ทุเรียนในพื้นที่อำเภอเบตง เริ่มให้ผลผลิตกับชาวสวนแล้ว โดยล่าสุดได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิป ตอนขับรถมอเตอร์ไซค์แบกทุเรียนเต็มหลัง ลงเขาที่หวาดเสียวเป็นอย่างมาก ซึ่งกำลังกลายเป็นไวรัลในขณะนี้ มีผู้ติดตามรับชมเป็นจำนวนมากและในโลกออนไลน์ก็ต่างลุ้นตามกันว่าตอนสุดท้ายจะเป็นเช่นไร โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่ามีชายหนุ่มขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ด้านหลังเต็มไปด้วยทุเรียนจำนวนมาก ขับลงทางที่ลาดชันเหมือนกับเหว เห็นแล้วก็เสียวแทน ทางก็ชัน ทุเรียนเต็มหลังรถเลย เอาจริงๆนั่งลุ้นตามเลยนะ กว่าจะขนลงได้แต่ละรอบ เด็กใต้ป้ายรา ใจเองมันได้ กว่าจะเลี้ยวแต่ละโค้ง มืออาชีพเท่านั้นที่ทำได้ ต้องมีสมาธิและสติให้มากๆในการประคับประคองรถไม่ให้ล้ม กว่าจะถึงที่หมายต้องเหนื่อยหลายขั้นตอน ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เราบรรดาชาวเน็ตต่างชื่นชมในความสุด ต่างแชร์คลิปจนกลายเป็นไวรัลในขณะนี้ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ บางก็บอกว่า ต่อไปถ้าซื้อทุเรียนหนูจะไม่ต่อราคาแล้วค่ะพี่ ทั้งคนทั้งทุเรียนนี้สุดจริงๆ เหวทั้งนั้น ถ้าเป็นเราคงไหลลงข้างทางนานแล้ว สุดยอดเลย ขนาดนี้เลยเหรอ ขอชื่นชมน้องคนขับรถนายเก่งมากๆ สุดยอดเลยจ้า ลุ้นจนใจจะขาดจริงๆ หายใจไม่ทั่วท้องเลย เข้าใจเลยว่าทำไมทุเรียนถึงแพง เซียนมากเลยค่ะ สุดยอดค่ะ ลุงสมถะเปิดชีวิตเดินซื้อผักใครเห็นก็ตกใจ ในโลกออนไลน์ได้มีกระแสฮือฮาแห่แชร์คลิปวิดีโอคุณลุงท่านหนึ่งเดินซื้อผักในตลาดแห่งหนึ่งจนกลายเป็นไวรัลในขณะนี้และมียอดวิวมากกว่า 200,000 ครั้งภายหลังจากทางด้านเพจ Let's Go ได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆความยาวเพียง 8 วินาทีโดยภายในคลิปวิดีโอเผยให้เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในตลาดแห่งหนึ่งเห็นชายผมยาวสวมเสื้อยืดสีดำยืนเลือกซื้อผักอยู่แต่ในขณะที่เจ้าตัวหันมานั้นปรากฏว่ามีความคล้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างมากโดยทางเพจได้ระบุข้อความไว้ว่าสมถะติดดินมากครับลุงทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นแซวเป็นจำนวนมากบางก็บอกว่าลงจากตำแหน่งแล้วไว้ผมยาวเลยดูตั้งหลายรอบนึกว่าใครลุงนี่เองถ้าไม่ติดตรงทรงผมคิดว่าใช่เลยตกใจจากนายกทรงผมกลายเป็นร็อกสตาร์ใครเห็นก็ว่าใช่ตกใจเหมือนกันนะคะเห็นแวบแรกนึกว่าใช่แต่ติดที่ทรงผมอย่างไรก็ตามจุดที่ไม่เหมือนก็มีอยู่ตรงที่ลุงคนนี้เดินเร็วเกินไปถ้าเดินช้ากว่านี้ยิ่งเป๊ะส่วนคนถ่ายคลิปก็เป็นงานพอควรรู้ทันทีว่าถ่ายลุงคนนี้แล้วจะเป็นไวรัลดังแน่นอนแสดงว่าคิดตรงกันกับทุกคนที่ว่าใช่ใครเห็นก็ว่าใช่เหมือนเกินเหมือนมากหรือลุงจะมีฝาแฝดเหมือนสุดตั้งแต่เคยมีมาปลอมตัวมาปะเนี่ย เจ้าของคลิปเฉลยเองหุงข้าวขึ้นหม้อพุ่งสูงไม่น่าเชื่อกลายเป็นไวรัลที่มีคนพูดถึงอย่างล้นหลามโดยคลิปดังกล่าวถูกแชร์โดย TikTok เจ้าของบัญชีผู้ใช้กล้วยหอมจอมพลังซึ่งเจ้าของโพสต์ได้ถ่ายภาพเหตุการณ์สุดฮาที่เกิดขึ้นขณะหุงข้าวโดยในคลิปดังกล่าวได้เผยให้เห็นจังหวะที่ข้าวสวยร้อนๆที่เพิ่งหุงข้าวเสร็จพากันพูนจนล้นหม้อขึ้นเป็นเท่าตัวภาพของข้าวสวยพูนหม้อที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮากันยกใหญ่แห่แหนกันเข้ามาชมคลิปจนกลายเป็นไวรัลในเวลาข้ามคืนจนมียอดผู้เข้าชมมากกว่า 2 ล้านครั้งอย่างรวดเร็วไม่เพียงเท่านั้นชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามถึงที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้บางก็ถามว่าหุงขึ้นหม้อมากข้าวตราอะไรคะและหุงกี่ถ้วยคะแบบนี้ในขณะเดียวกันผู้ใช้รายหนึ่งได้ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหุงจริงไม่น่าจะเป็นไปได้น่าจะเอามาจากอีกหม้อมาวางซ้อนทำคอนเทนต์เข้าใจทำเนาะได้คอนเทนต์ใหม่เลยที่มาของคำว่าหุงข้าวขึ้นหม้อแต่อาจจะขึ้นมากเกินไปหน่อยทำได้เนียนมาก จากนั้นเจ้าของโพสต์ก็ได้เข้ามายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่เลยครับพร้อมแนบอีโมจิหัวเราะต่อท้ายสรุปว่าคลิปนี้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ของช่อง TikTok ดังกล่าวหรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือการทำคอนเทนต์ขายข้าวตรากล้วยหอมของโรงสีข้าวจิตนาหนึ่งจำกัดนั่นเอง แม่ค้าสะดุ้งตัวใหญ่มากบุกแช่อ่างอาหารทะเลเป็นอีกประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ในโลกออนไลน์ต่างแชร์คลิปที่ตัวเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองโผล่กลางตลาดอาหารทะเลจนกลายเป็นคลิปไวรัลที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากโดยคลิปดังกล่าวถูกแชร์โดยผู้ใช้ TikTok บัญชีชื่อว่าหนูนาพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าหนูร้อนขอเล่นน้ำก่อนนะคะ555ซึ่งทุกคนที่อยู่ในตลาดต่างตกใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งภายในคลิปจะเห็นได้ว่าตัวเหี้ยหรือตัวเงินตัวทองโผล่กลางตลาดอาหารทะเลซึ่งตัวใหญ่มากนอกจากนั้นลูกค้าต่างพากันแตกตื่นกันยกใหญ่ตัวเงินตัวทองโผล่กลางตลาดอาหารทะเลชะอำลงเล่นน้ำบ่อกุ้งชาวเน็ตตาไวเห็นค่าป้ายราคา320 บาทโดยผู้คนที่อยู่ตลาดต่างถ่ายรูปเก็บไว้ดูเป็นจำนวนมากภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไปเราบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากแชร์เรื่องราวดังกล่าวต่อๆกันออกไปบางก็เข้ามาคอมเมนต์น้องคงร้อนพี่ๆใจดีไม่ทำร้ายขอให้ร่ำรวยนะครับน้องคงนึกว่าร้านบุฟเฟ่นับถือใจคุณพี่เสื้อขาวที่กล้าเดินผ่านมาเป็นฉันคงวิ่งเตลิดละ320มาแน่ระวังโดนกัดนะครับอาจเป็นไข้เลือดออกได้เล่นน้ำเพราะมีอาหารให้กินสบายเลยจัดไปเลยค่ะงวดนี้มาแน่น้องคงร้อนเอาโชคมาให้พี่ๆถึงที่ตลาดเลยนะคะ จากกรณีประเด็นที่ชาวเน็ตแชร์ภาพเตือนภัยจอดรถไว้ในบ้านแต่กระจกข้างคนขับแตกละเอียดทั้งบานพร้อมแนะนำว่าให้แง้มกระจกรถลงไว้นิดหน่อยเพื่อระบายอากาศร้อนๆต่อมาทางด้านดร.เจษฎาอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ให้ความรู้ผ่านทางเฟซบุ๊กในประเด็นนี้โดยได้ระบุไว้ว่ากระจกรถแตกเองได้เกิดจากสาเหตุใดบ้างคำตอบคือความร้อนของอากาศเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระจกรถแตกแต่ก็มีอีกหลายสาเหตุที่เป็นไปได้ครับต้องตรวจสอบเป็นกรณีกรณีไป อย่างกรณีในภาพนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นกระจกด้านข้างของรถ ซึ่งกระจกด้านข้างและกระจกด้านหลังของรถยนต์นั้น จะเป็นกระจกแบบนิรภัยแบบ Tempered Glass ขณะที่กระจกด้านหลังจะเป็นแบบ Laminate Glass ฉะนั้นการได้รับแรงกระแทกจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดการแตก เนื่องจากภาวะเครียดของกระจกทำให้บางทีการจอดรถในที่ร้อนมากๆ แล้วมีลักษณะเปลี่ยนสภาพ อากาศอุณหภูมิกระทันหัน ร้อนเย็นก็สามารถแตกเองได้ และเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยด้วย สาเหตุอันดับต้นๆของการที่กระจกรถแตก คือมีของตกใส่ครับ ให้ลองพิจารณาดูรอบๆคันรถก่อน อาจจะเจอผลไม้ที่หนักๆ หรือกิ่งไม้ หรือกระถางต้นไม้ ตกลงมาใส่รถ หรือแม้แต่สัตว์เลี้ยง อย่างเช่นแมว กระโดดลงมาใส่ ยิ่งบางครั้งกระจกมีรอยร้าวมาก่อนแล้ว เช่นโดนหินกระเด็นใส่ โดยไม่รู้ตัว ก็ยิ่งมีโอกาสแตกได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้อาจารย์เจตยังให้คำแนะนำเพื่อหลีกเลี่ยงกระจกรถแตก ได้แก่ อย่าไปจอดรถตากแดดไว้นานๆ เพราะจะทำให้รถยนต์ของเราเกิดสภาพเสื่อมเร็ว ให้เปิดกระจกลง เพื่อระบายอากาศร้อนออกก่อนบ้าง